สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการชิงแชมป์โลก 2024 นะครับ ณ Crucible Theatre รอบรองชนะเลิศแข่งขันระบบ 17 ใน 33 เฟรม แบ่งออกเป็น 4 เซสชันนะครับ ผลแข่งประจำวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 มีดังนี้นะครับ เริ่มกันที่คู่ที่ 1 เดวิด กิลเบิร์ตพบกับคารินวิลสัน จบเซสชันแรกครับ เสมอกันไป 4-4 เฟรมนะครับ เซสชันที่ 2 ต้องบอกว่า คู่นี้ก็ยังสู้กันสนุกเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอนนี่โอซิลิแวน ไม่มีจัดทรัมป์ไม่สนุกแล้วสนุกเกอร์ รายการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ไม่จริงนะครับทุกคน แอดมินบอกเลยครับว่า โอ้โห ยังสนุกเหมือนเดิมครับ แลกกันมันหยดครับ ขอยืนยัน เริ่มเกมเซสชันที่ 2 คาเรนวิลสันเดินเกมบุกตามสไตล์มือต่อ และขึ้นนำ 5-4 เฟรม ส่วนมือรองอย่างเดวิดกิลเบิร์ตก็สู้ตามสไตล์มวยรอง ที่พร้อมจะแทงสวนอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส ที่ใครที่มันแลกกันไปแลกกันมา ใครพลาดก็นั่งดูยาวๆ จบช่วงที่ 1 ของเซสชันที่ 2 เสมอกันไป 6-6 เฟรม รูปเกมยังคงสู้กันสนุกไม่มีฝ่ายไหนแสดงออกว่าเกมเป็นรอง มือต่อขึ้นนำมือรองก็ไล่ตามตีเสมอ ชนิดอย่าพลาดมาพร้อมแซงขึ้นหน้าทันที จบเซสชันที่ 2 เสมอกันไป 8-8 เฟรม เริ่มเซสชันที่ 3 คาเรนวิลสันก็ยังคงชิงขึ้นนำส่วนเดวิดกิลเบิร์ตก็เป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอ และเสมอกันที่ 9-9 เฟรม เกมเริ่มบีบความกดดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เดวิดกิลเบิร์ตได้โอกาสเข้าเบรกเพื่อแซงขึ้นนำแต่ก็มาพลาดลูกดำที่หลุมซ้ายมือ คาเรนวิลสันคว้าไว้ที่ไม้เดียวหมดขึ้นนำ 10-9 เฟรม หลังจากนั้นต่างคนต่างพลาด เดวิดกิลเบิร์ตยิ่งเห็นชัดขึ้นว่าเกมเริ่มกดดัน ลูกควรลง ไม่ลง น้ำหนักขาดขาดเกินเกิน และมาโดนไคเลนปล้นฉีกหนีทิ้งห่างเป็น 12-9 เฟรม เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ เดวิดกิลเบิร์ตก็ยิ่งพลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ จนแทบแบบว่าคือแทงไม่เป็นตัวของตัวเอง ส่วนคาเรนวิลสันก็ยังคุมเกมนะครับ ดักแทงจังหวะ 2 รอความผิดพลาดจากเดวิดกิลเบิร์ตที่จะมอบให้นะครับ ก็เก็บแต้มเก็บเฟรมไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงเฟรมที่ 22 นะครับคาเรนวิลสันนะครับนำอยู่นะครับ แล้วก็แต้มขาดอยู่ 5 แต้มนะครับ บนโต๊ะเหลือลูกเหลืองถึงลูกดำเดวิดกิลเบิร์ตไม่เล่นต่อครับ ยอมแพ้ทำให้คาเรนวิลสันนะครับนำห่างเป็น 13-9 เฟรม เป็นการนำห่างครั้งแรกนะครับถึง 4 เฟรมนะครับ ตั้งแต่เริ่มเซสชันแรกคาเรนวิลสันก็มาทิ้งห่างออกไปอีกครับมากขึ้นเป็น 14-9 เฟรม อย่างดีนะครับที่เฟรมสุดท้ายครับเดวิดกิลเบิร์ตก็ยังมาทำ century break 101 แต้ม ไล่มาเป็น 10-14 เฟรม จบ session ที่ 3 คาเลมวิลสันนำ 14-10 เฟรม คู่ต่อมาสจวตบิงแฮมพบกับแจ็คโจนส์ จบ session แรกเสมอกันไป 4-4 เฟรม เริ่มเกม session ที่ 2 เสือเฒ่าสจวตบิงแฮมก็ยังคงเริ่มต้นเกมได้ดี ด้วยการเบรกที่แม่นยำบวกดวงแม้พลาดแต่แจ็คโจนส์ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ จนออกนำนะครับ 6-4 เฟรม แจ็คโจนส์ถึงแม้จะตามอยู่ 2 เฟรมนะครับ โจนส์ก็ยังเป็นโจรนะครับ ดักแทง ดักปล้น พลาดมาก็รอสวนเหมือนกัน แล้วก็ได้มา 2 เฟรมติดครับ ไล่ตามตีเสมอเป็น 6-6 เฟรม แจ็คโจนส์ที่เป็นมือรองนะครับ ตามมาตลอดทั้งเกมนะครับ ตั้งแต่ session แรก แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พลิกแซงสจวตบิงแฮมได้ในเฟรมที่ 13 นะครับ แจ็คโจนส์ขึ้นนำเป็น 7-6 เฟรม แต่ทั้งคู่นะครับก็ยังอยู่ในเกมของตัวเองนะครับในการแทงนะครับ ผู้ตามก็ตามติดๆไม่ให้ทิ้งห่างผู้นำก็อย่าแผ่ว อย่าหลุดอย่ายุบให้เห็นนะครับ พร้อมเสียบอยู่เสมอนะครับ จบ session ที่ 2 เสมอกันไป 8-8 เฟรม ตารางแข่งประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 รอบรองชนะเลิศนะครับ แข่งขัน session ที่ 3 จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น สจวตบิงแฮมพบกับแจ็คโจนส์ และช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่ง แข่งขัน session ที่ 4 คาเลมวิลสันพบกับเดวิดกิลเบิร์ต ช่วงเวลาตีหนึ่งแข่งขัน session ที่ 4 สจวตบิงแฮมพบกับแจ็คโจนส์ อัปเดตผู้ทำเบรกสูงสุด Maximum Break 147 แต้ม นพพลแสนคำ หรือหมูปากน้ำ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับ
Ciao.